เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บอสวัตฟักครับวันนี้เนี่ยผมภูมิใจนำเสนอเลยนะระบบอุตสาหกรรมของเราเนี่ยผมทำการเปลี่ยนใหม่เว้ยเออไปเล่นนอกรอบมาแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเออมันอยากจะให้มันสวยนะก็ต้องมี foundation เพราะว่าเวลาวางเนี่ยมันเป็นล็อกเป็นเป็นล็อกเป็นร่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาขึ้นไปดูครับว่าระบบรวมๆเราเป็นไงบ้างครับนี่ไงเป็นอย่างไรเอ่ยนะครับตอนนี้ระบบเนี่ยถือว่าสวยงามนะอันนี้คือเป๊ะแล้วนะอ่าเป๊ะแล้วนะครับผมตรงนู้นเนี่ยที่ผมกำลังต่อกับด้านหลังเนี่ยยังไม่ได้ต่อไฟเพราะว่าผมกำลังจะเริ่มทำในส่วนของการผลิตน็อต <laughs> เออซึ่งอ่าขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงแล้วกันนะตรงนู้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของผลิตสายไฟกับแผ่นทองแดงซึ่งปลดล็อกมาใหม่ใน part ที่แล้วเนี่ยผมก็จะเอามาเก็บไว้ตรงนี้ฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะลองทำอะไรแปลกๆดูก็ไม่เชิงแปลกนะแต่ว่ามันมีให้สร้างอ่ะก็จะลองสร้างดูครับอย่างเช่นอันนี้ฮะระบบโลจิสติกแบบที่มันขึ้นลิฟต์ได้อ่ะเออแบบเนี้ยผมอยากลองใช้ดูครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรฮะก็นี่ครับดูว่ามันเป็นยังไงมันก็ดูสวยงามสะอาดตาดีนะครับเนี่ยตรงเนี้ยซึ่งตรงนี้ที่ผมวางแผนไว้เนี่ยคือผมอยากจะทำที่เก็บเป็นขั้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 นไปเว้ยเออทุกคนอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมมันมีสอง สี่ หกใช่ไหมหกเราก็จะรวมเข้าเป็นเรียกว่าอืมเป็นสามอันนะครับผมก็จะหกย่อยเหลือสามนะครับผมก็จะใช้สามโกดังสูงสามชั้นนั่นแหละแล้วก็ตรงนู้นมีสองอันนะครับผมก็จะยาวมาต่อตรงนี้ฮะซึ่งเก็บต่างระดับเนี่ยผมอยากจะลองทำดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะเรามาทำกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มเลยเดี๋ยวค่อยต่อไฟที่หลังจริงๆแล้วมันยังมีของที่ผมแบบยังไม่ได้เก็บอีกเยอะแยะเลยนะครับผมเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละเออมันมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าร้อยอันเนี่ยโอ้โหดูดิคือผมไม่รู้จะเก็บที่ไหนฮะไม่มีที่เก็บก็ขอวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะวางอันนี้ก่อนฮะเป็นกำแพงนะครับผมเพื่อเป็นคานค้ำนะโอเคน่าจะได้ใช่หรือไม่อ่ะเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะวางชั้นต่อไปได้หรือไม่ฮะถ้าวางได้ก็จะดีเหมือนจะวางไม่ได้นะครับอ๋อนี่ไงทุกคนมันเขาบอกว่ามันวางไม่ได้ครับเพราะว่ามันสูงชันเกินไปเอ้าเวนโหแล้วระบบสองชั้นของเราก็คงจะวางไม่ได้แล้วอะ <laughs> เศร้าใจจังเลยอยากจะวางสามชั้นดันวางไม่ได้อะงั้นก็ต้องเอาออกอะดิถ้าเป็นทรงเนี้ยอืมสิ่งที่คาดหวังกันไว้ก็คือไม่ได้ใช้อีกแล้วครับฮ่าเศร้าจังเบยนะครับมันวางไม่ได้จริงฮะจะวางคอนเทนเนอร์ทับกันก็ไม่นะเอ้ยเฮ้ยเอาวางคอนเทนเนอร์ทับกันได้เหรอโธ่เราก็ไม่บอกโชว์เวรกรรมไอเราก็นึกว่าวางไม่ได้เอาโธ่วางงี้เลยเฟี้ยวๆ <laughs> สาบานเลยว่าผมไม่รู้ว่ามันวางคอนเทนเนอร์ทับกันได้อะอืม <laughs> เอาล่ะทีนี้ผมจะเชื่อมก่อนนะครับเอาสองอันนี้เข้าสู่อันล่างสุดครับอันไกลๆก็จะสูงที่สุดนะครับผมตามระบบระเบียบ เอาล่ะเริ่มจากการรวมสองอันเข้าสู่อันเดียวครับ ตอนนี้ก็เริ่มงงแล้วนะยิ่งเล่นก็ยิ่งงงเลยครับว่าเออ <laughs> จะสร้างยังไงดีนะครับแม่งก็ค่อนข้างที่จะงงแหละเพราะมันเริ่มที่จะแบบ เยอะแล้วนะตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าการที่จะเปลี่ยนของโดยการใช้ scroll เมาส์นะครับหรือว่าลูกกลิ้งเมาส์เนี่ยผมปวดหัวมากเลยเพราะลูกกลิ้งเมาส์ผมพังฮะ <laughs> คือมันไม่พังหรอกมันลั่นนะเออเอานี่เข้านี่ไป อันนี้เข้านี่ไปแล้วก็อันนี้ครับเข้าสู่อันล่างอ่าถ้าคอนเทนเนอร์มันมันเข้าง่ายก็สบายดีแต่แป๊บนึงอันนี้ไม่สวยเลย แล้วก็โค้งเข้าไปอ่ะ เรียบร้อยไหม ก็พอใช้ได้นะก็พอใช้ได้นะครับเออแต่ว่ามันมันรู้สึกว่ามันจะกระทัดรัดเกินไปป่ะเดี๋ยวตรงเนี้ย อาจจะเป็นไปได้ทำไมผมไม่สร้างแบบเป็น เป็นพื้นวะ เออแป๊บนึงนะครับผม ขออนุญาตเอาออกแป๊บ ทำไมผมไม่สร้างเป็นพื้นจะสร้างเป็น slope ทำมะเขืออะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สร้างเป็นพื้นน่าจะทำการวางได้แบบ ง่ายกว่านะครับเออแต่ว่ามันจะ slope ลงมาเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงฮะ อึ๊บ ทีนี้ก็น่าจะไม่โค้งละอ่ะน่าจะวางได้แบบเฟี้ยวๆนะครับโอเค อ่าฮะอึ๊บ ดีใส่ดีครับอ่าตรงนี้อาจจะโค้งนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นทางเข้าพอดีอ่ะ เรียบร้อยครับผมอ่าทีนี้ครับตรงนี้ก็ต่อไปแต่ว่าจะขึ้นชั้นสองนะฮะเราอาจจะต้องใช้ merge เหมือนเดิมซึ่งมาบริเวณตรงนี้เช่นเดียวกันแล้วเราก็จะเอาต่อกับอันนี้ซึ่งผมไม่เคยใช้ว่ะ <laughs> เออพูดตรง <laughs> ผมจะต้องใช้มันแล้วต้องใช้ยังไงวะเนี่ยเออแป๊บหนึ่ง อ่าเอาเข้ายังไงเอาออกยังไงแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่เคยใช้เดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อนอันนึงนะอยากรู้เหมือนกันว่ามันใช้ไงวะเนี่ย อ่าขอวางสักเล่นๆอันนึงก่อนแล้วกัน โอเคมันเข้าอย่างนี้ อันนี้คือขาอันนี้คือขาเข้าใช่ไหม อันนี้คือขาออกใช่ไหม โอเคฮะมันบิดไม่ได้ใช่ไหมทุกคนมันบิดไม่ได้นะครับผมมันเข้าฝั่งหนึ่งออกฝั่งหนึ่ง งั้นเราจะต้องหันหน้าไว้อย่างนี้ฮะต้องเอาอันนี้ไว้ด้านหลังครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะบิดไม่ได้อ๋อมันบิดได้โจโอเคถ้าบิดได้ก็เฟี้ยวเลยนะครับงั้นเอาไว้ตรงเนี้ยตรงกลางเลย หันหน้ารับด้านล่างมาครับใช้ได้อยู่นะครับน่าจะสูงเท่ากันไหมน่าจะเท่ากันนะครับลองต่อดูสิ ชึบอ่ะ เฮ้ยเฟี้ยวจัดนะครับผมระบบสายพานเรียกว่าโคตรเท่ อ่ะเข้าวันนี้ส่วนนี้ไม่รู้มันจะขึ้นไปยังไงของมันนะแต่ว่ามันน่าจะมีระบบกลไกของมันนะแล้วก็ชั้นที่สามก็คืออันนู้นนะครับอันนี้ก็จะไกลหน่อย อ่ะเริ่มสนุกกับการวางแล้วครับอาจจะงงนิดนึงอ่ะบอกเลยว่าเล่นมันก็งงอ่ะยิ่งเล่นนานๆมันก็ยิ่งงงเพราะว่าแบบมันเริ่มเยอะแล้วไงเออพอมันเยอะแล้วมันก็งงจริงนะครับอ่ะทีนี้เราก็เอาเป็นตรงนี้ใส่ต่อไปหันหน้าเข้ารับตรงนี้ฮะ โอเคสูงขึ้นไปสองชั้นสามชั้นแล้วหันหน้าฝั่งนู้นอ่ะ น่าจะถูกต้องนะครับผมหรือเปล่าลองลองลองต่อดูสิไป ปึ๊บ อ่าฮะ ถือว่าถูกต้องแต่ทำไมตรงนี้ดูเหมือนเบี้ยวๆวะทุกคน อ่ะ เรียบร้อยครับ โยงอันนู้นใส่อันนี้ โยงอันนี้แล้วมาใส่อันนั้น แล้วก็โยงอันนู้นแล้วมาใส่อันนู้นนะ แล้วก็อันนี้ส่วนนี้ครับ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยผมกำลังกังวลเว้ยเฮ้ย คือไม่ใช่กังวลหรอก คืออารมณ์แบบขี้เกียจนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยเวลาที่ผมหาเรียกว่า <laughs> เชื้อเพลิงนะฮะ จากไอ้ก้อนอันเนี้ย Solid Biofuel เนี่ยก็ผมก็จะเอาเมาส์คลิกแล้วก็โทรศัพท์ทับคลิกซ้ายไว้แล้วก็ลงไปทำอะไรครับขึ้นมามันยังไม่เสร็จเลยบางทีอะซึ่งมันนานมากอะคือถ้ามีระบบเชื้อเพลิงที่ดีกว่านี้ก็คงจะเป็นพระคุณมากเพราะผมขี้เกียจครับ <laughs> คือเหนื่อยกับการนั่งคลิกนะครับไม่ไหวจริง อ่ะ อันนี้สู่นี่ครับ เอาละเรียบร้อยทุกคน ถือว่าเป็นกระบวนการที่ใช้ได้นะครับผมแต่ว่า ดูเหมือนว่าอันหลังจะเตี้ยไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมเอาขึ้นอีกหนึ่ง station แล้วกัน ไม่ใช่ station สี่เลเวลนะครับโอเคขอเอาขึ้นอีกหนึ่งเลเวลครับเมื่อกี้ขึ้นไปสองกึกนะครับต้องสามกึกใช่ไหม เรียบร้อยครับผมบอกเลยว่าทีนี้ก็ ถึงเวลาที่เราจะผลิตนะครับผมในส่วนของเครื่องอันนี้เนี่ยผมผลิตอะไรวะ อ่าอันนี้มันมาจากเหล็กใช่ไหมเหล็กเหล็กอะไรวะลืมอ๋อเหล็กเส้นเอ้ยเหล็กแผ่นไม่ใช่เหล็กเส้น งั้นแป๊บนึงนะครับผมอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงฮะทุกคน เพื่อให้ทันสมัยนะผมผมเอาอันใหม่มาสิในส่วนของการสร้าง assembler นะเนี่ยขอวางก่อนดูซิมัน craft อะไรได้แป๊บหนึ่งนะ อ่าสร้างไม่ได้ด้วยต้องใช้สายไฟเดี๋ยวไปขอโดสายไฟมาก่อนฮะ ผมต้องการโรเตอร์ครับโรเตอร์โรเตอร์โรเตอร์อยู่ไหนเอ่ยโรเตอร์ อยู่นี่ปะอ้าวหายโรเตอร์ผมหายอะทุกคนในนี้ไม่มีอ่ะนี่ไงโอเค ผมจะลองสร้าง assembler ดูครับว่ามัน craft อะไรได้แป๊บนึงขอดูก่อน อ่าฮะสิ่งที่ เราเอาเหล็กแผ่นไปใช้ได้ก็คือน่าจะเป็นอันนี้ครับทุกคนอ่าโอเคมันจะใช้เหล็กแผ่นนะครับผมแล้วก็จะใช้น็อตนะครับผมออกสู่เป็น iron plate นะครับอ๋อโอเค ถือว่าเฟี้ยวใช้ได้นะเฟี้ยวใช้ได้อยู่ งั้น อาจจะต้องเปลี่ยน การผลิตนิดหนึ่งฮะ ผมจะผลิต iron plate หรือว่าเป็นอันนี้ดีครับ industry part ผมว่าอันนี้น่าจะใช้เยอะกว่านะครับ iron plate เราไปยืน craft ได้ชั่วคราวแต่ว่าไอโรเตอร์น่าจะใช้เยอะนะครับมันใช้เหล็กเส้นกับน็อตใช่ไหมซึ่งมันเป็นซึ่งน็อตเนี่ยมันก็เป็นขั้นที่สองของเหล็กเส้น เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยๆเคลียร์ปัญหาไปทีละอันตอนนี้เริ่มสับสนแล้วว่าสร้างอะไรบ้างอันนี้ผมสร้างน็อตอย่างแรกเลยอันนี้คือสร้างน็อตครับ โอเคทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมดันสร้างเหล็กแผ่นมาซึ่งเหล็กแผ่นเนี่ยดูจากหน้า craft มันไม่ได้เอาไป craft อะไรต่อได้นะครับข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้ไปใช้ craft อะไรงั้นผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนจาก constructor ปกติเป็นเจ้า assembler ซึ่งใช้พลังงานถึงสิบห้าหน่วยฮะ เยอะชิบหายงั้นผมต้องเอาออกครับ ต้องเปลี่ยนขบวนการแต่ assembler มันใหญ่ป่าวะเนี่ยโอ้โห เคแล้วมันใหญ่ขนาดนี้ผมจะจะ craft ยังไงวะเนี่ยโหแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงขอด่วนเลยเอาออกก่อนมันอาจจะใช้สองสล็อตอย่างนี้ใช่ไหมโอเคเหยียบมาหน่อยอ่ะข้างหลังนี่จะกลายเป็นแคบไปเลยเพราะมันใหญ่จัดจัดเลยนะครับเอาล่ะมันรับสองอย่างเข้ามาแสดงว่าทุกๆการ craft มันจะใช้สองอย่างไงโอเคมันใช้เหล็กเส้นหนึ่งแล้วก็ ถ้าจะสร้างนี้ต้องใช้สกรูใช่ไหมโอเคฮะมันใช้สกรูแสดงว่ามันใช้น็อตเป็นส่วนผสมสำคัญนะครับในการใช้น็อต ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยหนึ่งอย่างที่ผมได้ง่ายๆเลยก็คือการได้เหล็กแผ่นกับเหล็กเส้นฮะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นมันดันเป็นน็อตนะเตเออซึ่งมันแย่ตรงนี้แหละมันดันเป็นน็อตนะครับมันก็เลยต้องไปผ่านกระบวนการเหล็กเหล็กเส้นมาก่อนเนี่ย อืมซึ่งน็อตของเราที่เรา craft ได้ easy นะก็น่าจะลงสู่ตรงนี้ครับหยาบเลยหยาบเลยเพราะตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องสร้าง โอ้โหวนกลับมาโอเคอาจจะ advance หน่อยครับทุกคนผมว่าน่าจะพอได้ทีนี้เนี่ยเหล็กเส้นก็จะเข้าสู่ฝั่งเดียวเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเรารับแต่เหล็กเส้นฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไปรับน็อตมาซึ่งน็อตเนี่ยมันก็จะออกจาก ฝั่งนี้นะครับทุกคนเพื่อที่จะเข้าฝั่งนู้นอีกที <laughs> เรียกว่าเอางงกันต่อไปนะครับมา เราก็จะเป็นกระบวนการผลิตแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหมุนเวียนใช่ไหมแบบว่าหมุนเวียนกลับไปจบแล้วกลับไปผลิตเหมือนเดิมนะครับโอเค เรียกว่ามั่วซั่วใช้ได้อยู่จุดๆดี <laughs> เอาละเดี๋ยวผมวางพื้นก่อนเนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการ สร้างนะครับในส่วนของสายพานให้มันตรงกันนะครับ มันจะได้แบบว่าเฟี้ยวและ easy อ่ะตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ ทางต่างระดับเหมือนเดิมอ่ะรู้สึกติดใจกับการสร้างนะครับมันก็สนุกดีนะครับผมใช้ได้อยู่ อ่าเดี๋ยวจะรับตรงนี้มาครับหันหน้าเข้าสู่ตรงนี้ฮะ โอเครับจากตรงนี้มา แล้วก็หันหน้าขึ้นบนสูงประมาณกี่เท่าไหร่วะเนี่ยสักประมาณประมาณนี้ก็พอแล้วนะเข้าออกตรงนู้นครับโอเครับน็อตจากด้านล่างมาก่อนฮะทุกคน เข้าสู่ตรงนี้อ่ะ ถือว่าตรงอยู่นะครับแล้วก็จากด้านบนนะฮะ ออกมาสิ อึ๊บ ไป ขึ้นพาดผ่าน พาดผ่านยาวมาเลยฮะเออจะลงยังไงวะเนี่ยประเด็น ถ้าผมรับมาจากบริเวณฝั่งนี้ครับ แล้วก็ออกหันหน้าสู่บริเวณฝั่งนั้นอ่ะ ต้องต้องลองอาจจะต้องเป็นพื้นที่แบบว่าสายพานคดเคี้ยวหน่อยฮะเพราะว่าถ้ามาตรงๆเนี่ยน่าจะยากอยู่อ่ะเดี๋ยวผมลบออกก่อนเอาล่ะงานใหญ่เฉยเลยครับไม่น่าจะเป็นงานใหญ่ได้ <laughs> เป็นงานใหญ่เฉยเลย บ้าเนี่ย เดี๋ยวผมสร้างมาอีกอันหนึ่งฮะตรงนี้ สูงสองชั้นไปเลย โอเค รู้สึกว่าข้างล่างจะลอยเล็กน้อย ไม่เป็นไรฮะนิดๆหน่อยๆผมจะต้องมาตรงนี้ครับเพื่อที่จะเข้าสู่ร่องตรงนี้ให้ได้ อาจจะต้องสูงขึ้นอีกหนึ่งชั้นนะครับ โอเค เพื่อที่จะให้มันผ่านร่องตรงนี้ไปให้ได้ฮะ ไม่ได้สิต้องสองชั้นนะครับผม ต้องเอาอันอันกลางต้องเอาอันกลางครับ เอานี้ออกก่อนครับอ่ะ เรียบร้อยตรงนี้ก็วาง slope นะครับ มันอาจจะงงๆนิดนึงครับทุกคน ซึ่งผมก็บอกเลยว่าผมก็งงเหมือนกันว่าผมทำอะไรอยู่อ่ะเอาล่ะรับจากตรงนี้มาครับหันหน้าเข้าสู่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะรับมา โอเค ชืบหันข้างบนหันหน้าไปฝั่งนู้นอ่ะ ลองรับมาสิครับว่ามันเป็นยังไงครับตรงนี้ก็ slope นิดหน่อย ไม่ได้แย่มากนะส่วนตรงนี้สิ จะ slope ไปยังไงต่อวะเนี่ยอ่ะลองดูฮะ ได้ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่ผมต้องเอาเขาลงบริเวณ เอ่อลงตรงไหนได้วะเนี่ยอ่ะผมว่าลงตรงนี้ได้อยู่นะครับอาจจะไม่ชนแต่ก็เกือบชนอยู่อ่ะ โอ้ถือว่าเสียวไส้พอสมควรนะครับอันนี้ก็โค้งไปเข้าสู่ตรงนี้เลยอ่าได้อยู่นะเอาละสร้างใหม่เออทีนี้ตรงแล้วนะครับผมตรงนี้ที่จริงเราทำให้ตรงๆได้ฮะ เออตรงนี้อาจจะเบี้ยวนิดหน่อยแต่ผมทำให้มันดีๆแล้วกันอยากให้มันสวยๆงาม ตรงนี้ผมอยากจะให้มันตรงฮะก็เอามาวางนี้เออ โอเคตรงนี้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็ต่อนี่มาสู่นี่ครับอ่า slope เล็กน้อยแล้วก็ตรงนี้ครับ เอียงเข้าสู่ตรงนี้มาครับ ฟืบ เรียกว่าเป็นสายพานคดเคี้ยว อ่ะใส่เข้าไป อ่ะเรียบร้อยครับโหจะเดินขึ้นไปดูบนหอคอยก็ลืมไปหอคอยแม่งไกลชิบหายเลย <laughs> ก็คงไม่เอาดีกว่านะครับโอเค ทีนี้เนี่ยผมก็จะต่อไฟฟ้าละเดี๋ยวไม่ไม่อย่าเพิ่งจะเพิ่งต่อสิอย่าเพิ่งต่อเพราะว่า เอาล่ะตรงนี้เนี่ยเราได้ assembler นะครับก็คือสร้างอันนี้ใช่ไหมที่เราจะสร้างกันก็คือเอ้ยไม่ใช่สิเราจะสร้างอันนี้อีกอันนึงก็คือเราจะต้องสร้างอันนี้ครับ โรเตอร์ฮะซึ่งมันต้องใช้น็อตน็อตนี่เป็นสิ่งของที่มันค่อนข้างที่จะ popular vote มากเลยอ่ะเออ ใช้เยอะจะจัดเลยฮะแล้วน็อตเนี่ยผมจะผลิตพอไหมเนี่ยเอาจริงๆก็รู้สึกคิดอยู่นะว่าจะผลิตพอไหมเพราะว่าน็อตผลิตช้ามากที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่บอกเลยว่าน็อตผลิตนานมากผมว่าน่าจะพอ ถ้าไม่พอก็ค่อยว่ากันนะครับ <laughs> อ่ะทีนี้ผมก็ต้องเอาอันนี้ออกก่อนเพื่อที่จะแบ่งเป็นสอง layer ฮะก็คือต้องมี split ออกมาครับเพราะว่าเราจะต้องเอาไปใช้สองที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีออกสองข้างครับก็คืออันหนึ่ง เข้าสู่หนึ่งอันอันนี้ก็ตรงไปนะปกติสุขของมัน เอาละครับผมอีกอันหนึ่งก็จะต้องวางคล้ายๆกันซึ่งสูงกว่านี้ครับอ่าสูงกว่านี้ก็คือโอ๊ยตก เวนทำไงดีเนี่ยอ่าสร้างทางขึ้นได้ไหมอ่ะอย่างนี้แล้วกันเล่นแบบง่ายๆ easy เอาละทีนี้ก็จะหันหน้าไปรับมันมาหนึ่งอันครับเอาวางไว้ตรงนี้และอันนี้เนี่ยก็จะขึ้นสูงกว่าอันนั้นสักประมาณ หนึ่ง step ก็พอนะครับผมเพราะมันจะข้ามไปฝั่งนู้นไง เอออ่ะหมุนไป รับตรงนี้มาก่อนฮะ จากเชฟ ฟึบทีนี้เนี่ยน็อตน่าจะน่าจะขาดตลาดพอสมควรนะ ไม่รู้จะสร้างทันหรือเปล่านะครับเนี่ย อันนี้ก็จะต่อไปเพื่อไปสู่ตรงนู้นนะครับ อันไกลๆตรงนู้นเลยฮะ <laughs> ก็บอกเลยว่า part นี้เป็นการสร้างแบบ advance ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาครับ ตรงนี้เนี่ย อย่างที่บอกนะครับผมเรา เอาออกเหมือนกัน แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้ครับจากอ่า constructor นะครับ เป็นในส่วนของ assembler ให้หมดเลยครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ เรียกว่าวิวัฒนาการอันใหม่บ้างครับ เออ มันปลดล็อกมาก็ต้องใช้หน่อย assembler come on มาครับผมวางไว้นะตรงนี้ได้ปะวะเนี่ย ขาดอะไรอะขาดโรเตอร์เวนน็อตใช่ไหมน็อตเรามีเยอะเหล็กเส้นเราก็น่าจะมีเยอะ เดี๋ยวขอโดไปสักหนึ่งกอง โอ้โห นี่ผมน็อตมีเต็มเลย เดี๋ยวผมย้ายไปใส่ตรงนู้นด้วยแล้วกัน <laughs> โอเค นี่ผมเอาเก็บเก็บไว้ก่อนนะ ไม่ได้ใช้ฮะ โอเค ผมว่าประมาณนี้น่าจะพอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปสร้างไอ้ assembler กัน ไอ้ตัวครับของอันใหม่เนี่ย โอเค ผมว่าประมาณตรงนี้น่าจะใช่ไหม เท่ากันยังเอ่ย อ่า เรียบร้อยครับ ทีนี้เนี่ยเราก็วางไอ้นี่ก่อน สายพานให้มันตรงฮะ สองอย่างรับมา ฟืบหนึ่งอัน อันนี้อีกหนึ่งอัน รับเหล็กเข้ามาก่อนนะครับผม เอ่อ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย อ่า อันนี้เนี่ยเราเอาไว้สร้างอะไรนะ เรามีน็อตกับเหล็ก เหล็กแผ่น อ๋อ น็อตกับเหล็กแผ่นเราสร้างอันนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนจากผลิตเหล็กแผ่นเป็นเหล็กเส้นนะครับผม ซึ่งตรงนี้เราก็จะไว้ผลิตในส่วนของโรเตอร์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องไปเปลี่ยนขบวนการผลิตก่อนฮะ จากเหล็ก <laughs> เป็นเหล็กเส้นได้หมดเลยนะครับผม ตรงนี้นะ เปลี่ยนนะครับผม อ่ะ ไม่งั้นมันก็จะผลิตไม่ได้ แล้วก็ล็อตใหม่น่าจะกำลังออกมาเป็นเหล็กเส้น อ่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องโละของตรงนี้ออกครับ ชิบหายแล้วกู ทิ้งเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วของมันผลิตง่ายนะครับ เออ ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่ครับ เหล็กมันมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> เรียกว่าเราใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองนะตอนนี้เนี่ย อ่ะ ลบทิ้งไป เพราะเราต้องการเหล็กเส้นมากกว่าเหล็กแผ่น เพราะเราไม่ได้ใช้เหล็กแผ่นในการคราฟอะไร ตรงนี้ก็ต่อเข้ามาแวบ และตรงนี้ก็คือแป๊บหนึ่งนะ เก็บก่อน <laughs> เดี๋ยว เอาครับครับ เออ เอาล่ะทีนี้ตรงนู้นนะครับ ทุกคนเห็นไกลๆตรงนู้นไหม ก็จะต่อมานะครับผม เอ้ย ตรงนี้มันเบี้ยวนิดหนึ่งมาทุกคน เหมือนมันจะเบี้ยวเบี้ยวป่าวะเนี่ย เออ ผมมีความรู้สึกว่ามันเบี้ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ดูจากไกลๆแล้วมันเหมือนมันเบี้ยวๆเลยอะ เอาละครับ ทีนี้เราต้องรับจากด้านบนข้างหลังตรงนู้นนะครับผม โคตรไกลไข่พะโล้นะครับ มาสู่บริเวณตรงนี้ฮะ อื้อหือ มันน่าจะเตี้ยเกินไปนะผมมีความรู้สึกนะครับ เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่จริงๆแล้วได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เราต้องเอามาเข้าสู่ตรงนี้นะครับ โอเค อึ๊บอึ๊บ เออ ถ้าสูงได้อีกหนึ่งขั้นน่าจะ easy กว่านี้ปะ ลองวางดูก่อนดิ เหมือนจะติดไหมแต่มันก็มีถูๆไถๆเล็กน้อยฮะ งั้นผมเอาขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นดีกว่า โอเค ใช่ปะวะหรือเท่าเดิมวะเนี่ยเอ้ยมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนจะเท่าเดิมเนี่ย ไม่น่าเท่าเดิมอ่ะผมว่าน่าจะสูงกว่าเดิมโอเคไปครับ โอเคมันยาวสุดได้แค่นี้ด้วยครับทุกคน <laughs> เรียกว่าเราสร้างสายพานยาวจัดเขาให้ยาวได้แค่นี้อ่ะ มันดันไปถูไถกับตัวอะไรบ้างไหมเนี่ยดูก่อนนี้ เออเหมือนจะไม่ไม่โดนนะครับเอ้ยแต่ก็เฉียวนะแต่ก็ไม่โดนนะครับโอเคจริงๆอันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีลิฟต์แบบอันนี้ก็ได้นะครับผมที่จริงเข้าเลยก็ได้นะ โอเค เอาล่ะเรียบร้อย เออแล้วตรงนี้เนี่ยผมจำเป็นต้องมีลิฟต์ด้วยเหรอผมถามจริงทำไมผมไม่โค้งเข้าไปเลยวะ <laughs> เออผมก็คิดไม่ทันเว้ยทำไมผมทำอย่างนั้นล่ะทุกคนนะ เอาออกก่อนดิ ทำไมผมต้องมีลิฟต์ให้มันยุ่งยากไปเรื่อยละเนี่ยทำไมผมไม่โค้งเข้าไปเลยทั้งๆที่มันน่าจะโค้งได้อยู่แล้วนะเอาล่ะ ผมนี่ก็งงตัวเองเหมือนกันนะ เอาล่ะครับผมก็จะวางไว้สักตรงนี้ให้มันตรงนะครับแล้วก็ โอเคเออก็โค้งเข้าไปเลย โอเคอย่างนี้ผมว่าโอเคกว่านะเออมันดูไม่บูดเบี้ยวเหมือนเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวผมไปปรับเปลี่ยนตรงนี้ด้วยครับจะได้โอเคเหมือนกันเดี๋ยวเราก็จะสร้างยาวจากตรงนี้มาแล้วเอานี้ออกไปซะนะมันจะได้โอเค เอาล่ะตรงนี้ยาวมาสู่บริเวณตรงนี้ เอาล่ะถือว่าเฟี้ยวกว่านะครับแต่สายพานเกือบจะเรียกว่าคูดกับพื้นแต่ก็ไม่คูดกับพื้นถือว่าดีเอาล่ะเรียบร้อยทีนี้ขบวนการทั้งหมดของผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นตามธรรมชาติแล้วนะครับผม เอาล่ะผมจะต้องต่อสายไฟนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันใช้ไฟสองอันเนี่ยรวมกันสามสิบอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยมันใช้ไฟเท่าไหร่เอ่ยสี่นะครับสี่ สอง แปดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะอาจจะใช้ไฟที่บ้านมาใช้ตรงนี้ได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองนะครับผมในการสร้างใหม่ก็เออ ใช้กับตรงนี้เข้าไปแล้วกันนะครับผม ผมก็จะต่อสายไฟซึ่งมันน่าจะทะลุกับตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ ทำไมผมไม่ต่อสายไฟข้างล่างวะจะได้ไม่ต้องไปมั่วกับฟาวเดชั่นด้านบน เออเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าน่าจะดีกว่าเยอะฮะ เอาล่ะต่อไฟนะครับโยงจากบ้านมาครับผมเพื่อรับไฟฟ้านะครับผมเราก็ยาวไป ไปตรงนู้นเลยนะครับนี่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็รับจากตรงนี้มา โอเคตรงนี้ก็จะมีขบวนการผลิตนะครับแปดหน่วยอ่ะสวยงาม เพราะว่าเราใช้แค่เอ่อแค่ตรงนู้นนะครับสองตัว อันนี้ก็ต่อนู่นไปฮะฟึบ นี่ก็ต่อนี่ไปฟึบ ไฟน่าจะเข้าแล้ว ผมสั่งผลิตยังเนี่ย no power เอ้า why no power อันนี้ต่อนี่ใช่ไหมอันนี้ก็ไปต่อนี่ และไอ้นี่ก็ไปต่อนี่ไอ้นี่ก็เข้าสอนนู้นทำไมมันถึง no power <laughs> บ้าบอจริงๆฮะเอ้าไฟฟ้าไม่มาอ่ะอันนี้ส่วนนี้อ่าเราค่อยๆไล่มาทีละอันฮะอันนี้ส่วนนี้ ไฟฟ้าก็ยังไม่มาอีกอันนี้ส่วนนี้ฮะอย่าบอกนะสายไฟไอ้เสาไฟพัง เอ้าถามจริง เฮ้ย ไฟฟ้าก็ผลิตอยู่นี่ถามจริง ศูนย์พออ๋อผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เปิดสวิตช์ <laughs> เออผิดผิดที่ผมเองอะ ผิดที่ผมเองเลยครับผมทุกคนนะ มันผิดที่ผมเองนะไม่ได้ผิดที่ใครเลยก็ว่าแล้วอะไรวะก็ทำหมดทุกอย่างถูกก็ทำไมไฟไม่มาลืมเปิดสวิตช์นะ โอเคครับตรงนี้เนี่ยต้องการไฟฟ้าอู้ตรงนี้น็อตออกมาเร็วอยู่นะก็ใช้ได้อยู่ถ้าผลิตสองอันก็ถือว่าน่าจะทันอยู่ตรงนี้ก็ต้องมีเรียกว่าไฟฟ้าเป็นของเขาหนึ่งเครื่องเลยครับผมก็จะให้เขาไปหนึ่งอันเลยนะครับหน้าบริเวณตรงนี้เราก็จะวางไว้ตรงนี้ครับ โอเคแล้วก็เป็นทางขึ้นนะครับเอาไว้วางในส่วนของไฟฟ้านั่นเองนะครับทุกคน อ่ะ เพราะว่าสองอันนี้ใช้สามสิบพอดีเป๊ะเลยนะครับผมตอนนี้ไฟฟ้าเรียกว่าเป็นที่หมายปองนะครับผมผมจะปีนขึ้นไปวางข้างบนได้ไหมเนี่ยผมมองไม่เห็นนะครับทุกคน เอาล่ะครับผมขอปีนขึ้นไปวางข้างบนนะผมมองไม่เห็นนะมันจะได้สวยงามอ่าวางข้างบนนี้น่าจะดีกว่าเยอะ เอาล่ะครับผมวางไว้บริเวณหันหน้าเข้าสู่ตรง นี้แล้วกันนะครับอ่ะ เรียบร้อยนะครับเราก็จะต่อออกสายไฟหนึ่งอันนะครับผมเป็นเสาไฟเหมือนเดิมเพื่อที่จะต่อไป ตรงนี้ก็มันมีแค่สองเครื่องนะครับที่รับได้ก็คือนี่เข้านี่แล้วก็นี่เข้า ตรงนู้นไปเลยก็ ชิวๆไหมอ่ะ ใส่ไฟเข้าไปครับเราจะได้ผลิตได้สักที เรียบร้อยตรงนี้น่าจะไฟติด การทำงานน่าจะมาแต่ทีนี้ต้องการต้องรอน็อตก่อนนะตรงนี้น็อตไม่มา น็อตไม่มาครับผมทำไมน็อตไม่มาฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ต่อ <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้สิวะ นี่ไงก็ว่าแล้วทำไมน็อตไม่มาครับเอาล่ะทีนี้น็อตก็จะมานะครับผมทีนี้เราไปดูกระบวนการผลิตของอันใหม่ครับว่ามันผลิตนานไหม ใช้ผลิตอันนี้คือเราผลิตอันนี้อ่าเรายังไม่ได้คลิกด้วยซ้ำนะครับใช้เวลาสิบสองวิโอ้นานนานใช้ได้นะครับอันนี้ผลิตโรเตอร์สิบโอ้โหสิบห้าวิเลยเหรอ โอ้โหสุดยอดฮะน็อตข้างบนก็กำลังส่งมาครับนี่ครับทุกคนนะด้วยความภูมิใจของผมเองนะครับผมเอาล่ะผมอยากจะมี Lookout Tower นะครับไว้บริเวณแถวๆนี้สักอันหนึ่งเพื่อดูว่าความสวยงามของบ้านเมืองเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร คือจริงก็ไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับผมนี่ผมจะสร้าง foundation สูงๆสักหนึ่งอันซึ่ง ขอลากมาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่ลากมามันจะวางโครงไม่ได้เอา <laughs> ชิบหายแล้วคอนกรีตหมดครับเดี๋ยวขอไปเอาคอนกรีตแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วคอนกรีตยังผลิตปกติอ่าดีนะคอนกรีตยังเป็นเรียกว่าการพัฒนาตัวของมันเองครับคือมันก็ทำไปเอ้ยอันนี้มันหยุดผลิต อย่าบอกนะว่าไฟหมดผมว่าน่าจะใช่นะครับโอเคไม่เป็นไรเรามีเชื้อเพลิงให้นายทำต่อไปไอ้หนูโอเคฮะตอนนี้เริ่มเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ชิบเป่งนะครับบางทีก็ควบคุมยากอะ <laughs> เอาละทุกคนผมจะต่อมา มาสุดบริเวณ ตรงนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือผมก็จะเอาออกไปแค่ผมต้องการล่างมันมาเฉยครับไม่งั้นมันก็จะสร้างไม่ได้สูงๆนะมันจะสร้างอันเล็กๆเตี้ยๆโอเคผมต้องการแค่อันนี้อันเดียวแหละอ่ะสร้างขึ้นที่ขึ้นไปฮะสี่มุมสามมุมก็ได้อะ อึ๊บ แล้วก็ตรงนี้อีกอีกมุมหนึ่งนะครับได้ปะเนี่ยเออแล้วก็ตรงนี้อีกมุมหนึ่ง เออ แล้วก็ Lookout Tower ครับเดี๋ยวผมจะเอาตรงนู้นออกด้วยครับตรงนู้นวางไว้เฉยๆนะเพื่อที่ว่า <laughs> อยากจะส่องดูว่ามันเป็นยังไงอันนี้ก็วางไว้ตรงใจกลางเอาบันไดไว้ฝั่งนี้ครับผมโอเคผมว่าน่าจะตรงแล้วนะครับ เอาละปีนขึ้นไปดูความภาคภูมิใจทั้งหมดที่ผมมีนะครับผมใน part นี้โคตรภูมิใจ เอาละครับผมนี่เป็นยังไงเอ่ย ซื้อว่าเฟี้ยวฟ้าวแต่ว่าของข้างบนนั้นเนี่ยยังไม่มาเลยทำไมมันไม่มาครับ อ๋อเพราะว่าผมไม่ได้ต่อไว้นะครับโอ้ยโอ้ยปั๊บ เกือบตายชิบหายเอ้ย ผมลืมต่อตรงนี้ครับ นี่ฮะ เอ่อแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องมีแล้วมั้งอันเนี้ยเออเพราะว่ามันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วอะทุกคนเออไม่ต้องเอาไม่ต้องมีนะฮะ อันนี้ต่อนี่เลยอ่าอันนี้ไม่ต้องมีแล้วครับ อ่ะมันจะได้ผลิตต่อไปครับไม่ว่างเว้น อ่ะ สวย เรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือผมผลิตอะไรนะ Reinforced Plate ป่ะเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใช่ปะมันจะออกไหมอันนี้เป็นโรเตอร์นะออกมายัง อยากเห็นแน่ โอ้โหสิบห้าวินะครับโอ้โหกว่าจะได้แต่ละอันโอ้มันอยู่ข้างบนแล้วนี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อยสิผมอยากเห็นหน้าตาแบบใกล้ๆชิดฮะ มาเร็วนี่โอ้โหใช่เลยนะครับผม <laughs> คืออะไรวะเนี่ย แล้วก็อันนี้คือ Reinforced Plate ครับก็คือแผ่นเหล็กขนาดใหญ่นะฮะก็จะส่งเข้าไปสู่เก็บตรงนู้นครับนี่แต่ขบวนการที่เป็นระบบหมุนเวียนนะครับก็คือการ craft น็อตเข้ามาใส่ตู้ตรงนี้แล้วก็เอาน็อตเนี่ยไปสร้างของที่มันเป็น rare material นะก็คือสองอันบนนู้นครับซึ่งถ้าน็อตเนี่ยมันมีเก็บที่เก็บเพิ่มก็คงจะดีนะเพราะตอนนี้น็อตแบบแบบได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปไม่มีกักเก็บตุนเลยนะครับผมแต่ว่าของที่มีกักตุนก็จะเป็นโรเตอร์ด้านบนนะครับผมแล้วก็เนี่ยเนี่ยสองอันเนี้ย reinforced plate นะครับเอาละครับผมก็ part นี้ผมต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมด้วยความภาคภูมิใจของสายพาน แห่ง Big Boss What the Fuck ครับบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมอย่างชอบเลยนะ ถือว่าสนุกดีนะครับผมเกมนี้เรียกว่าเพลินๆนะครับอาจจะปวดหัวนิดนึงเวลาเราสร้างอะไรเยอะๆแล้วแต่ว่าโดยรวมแล้วเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากครับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับขอรบกวนทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้เอื้อมมือทุกท่านนะครับไปกด ไลค์ให้หน่อยนะครับเพื่อไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนะครับก็ไปกดให้หน่อยเนาะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยครับใครยังไม่ subscribe ก็กด subscribe เลยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย